สวัสดีครับ พบกับรายการสพททอล์กนะครับ ผมยงยุทธแสงพรหมนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็มีผู้ดำเนินรายการร่วมอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่กิตติพงษ์หาดทไปการพี่ตู่นะครับ รายการสพททอล์กนะครับ เป็นรายการพูดคุยในการขับเคลื่อนงานในเชิงพื้นที่นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก สมาคมคนพิการฟื้นฟูคนพิการ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ พบกับนะครับคุณฤทธิชัยนะครับ
กันทรลักษ์
สดใสหรือว่านายกเอนะครับ สวัสดีครับนายกเอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ๋สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้งาน
สวัสดีครับเอสวัสดีครับ
นะครับ ประเด็นที่จะ ร่วมพูดคุยในรายการสพททอล์กในเดือนนี้นะครับ ของ ขอเรียกเป็นนายกเอนะครับสั้นๆนะ
ผม
ครับ เราก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับ เอ๊ะถามนายกเอนิดนึงนะครับว่าการ ขับเคลื่อนงานในประเด็นการขับเคลื่อนงานผู้ช่วยคนพิการในพื้นที่ของ ทางกันทรลักษ์ตอนนี้คือ ดำเนินการไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ
พูดถึงโดยภาพรวมนะครับจังหวัดศรีสะเกษมี
ครับ
ผู้ช่วยคนพิการ อยู่ ประมาณ 26 คนนะครับ แล้วใน
อืม
อำเภอกันทรลักษ์นะครับมีผู้ช่วยคนพิการที่เยอะที่สุดในเขตจังหวัดก็อยู่ที่ประมาณ 12-13 คนครับ
อืม
แล้วก็ลงพื้นที่ขับเคลื่อนงานมา ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วครับ
ครับผมครับครับ
ผู้ช่วยคนพิการครับ
ครับ เอ๊ะทำไมถึงกันทรลักษ์ต้องเลือกประเด็นของผู้ช่วยคนพิการมาขับเคลื่อนเป็นประเด็นหลักในพื้นที่ครับ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมต้องเลือกกันเป็นประเด็นผู้ช่วย
อืม อ่า
แต่ว่า
ครับผมครับ
คือในส่วนของผมแล้วก็คือผมเป็นผู้นำคนพิการซึ่งมีความ
อืม อืม
รุนแรง
อ่า
นะครับมีความรุนแรงแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น
ครับ
แล้วเวลาทำอะไรก็คือส่วนมากแล้วจะประสบความสำเร็จ
อืม อืมอืม
แล้ว 90% ก็คือจะต้องใช้ผู้ช่วยผู้ดูแลหรือว่าคนข้างเคียงในการช่วยทำงาน
ครับ อืม อืม
นะครับ
ครับ
ก็จะได้คิดแล้วก็พูดนโยบายนะครับใช้สิ่งต่างๆเทคนิคต่างๆกลยุทธ์ต่างๆให้คนปกติที่เขาไม่พิการหรือว่าพิการน้อยกว่าเรามาช่วยทำงาน
อืม อืม อืม
นะครับ
อืมอืม
แล้วทีนี้ก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้ผู้ช่วยคนพิการมาก แล้วพอผู้ช่วยคนพิการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับ
อืม
งานของคนพิการและก็ในเรื่องส่วนตัวของคนพิการอย่างผมนะครับ ผมก็เลยเห็นความ แตกต่างเห็นการพัฒนางานของคนพิการ
อืม ครับ ครับ
ครับซึ่งคิดโดยคนพิการ ก็เลยให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษ นะครับ
อืมตอนนี้การขับเคลื่อนงาน งานของผู้ช่วยคนพิการนี้ไปถึงไหนได้ดำเนินการไปยังไงบ้าง
ผมไม่ได้ขับเคลื่อนเลยนะครับ
อืมอืมอืม
ตรงว่าไม่ได้ขับเคลื่อนเพราะว่า ตอนนี้นะสมาคมเรากำลังเป็นศูนย์บริการ แล้วทีนี้ผู้ช่วยคนพิการทั้งหมดจะไปขึ้นตรงกับพมจ.ประจำจังหวัด
อืม อืม
พอเขาได้รับเงินอุดหนุนจากพมจ.จังหวัดเขาก็ลืมคนที่ส่งเข้าไปอบรมผู้ช่วย
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วพอเวลาผมไปที่บอกว่าเฮ้ยเวลา
อืมอืม
ตอนนี้ครับผม ไอ้ฟังก็คือเวลาไปทำงานอ่ะ ไปทำอะไรให้กับเขาบ้างไปช่วยเหลือเขายังไง
อืม
ไปช่วยคนพิการไงเราเป็นผู้ช่วยคนพิการเราไม่ใช่ผู้ดูแล
อืม อืม
เราจะต้องเอาคนพิการเนี่ยเข้าสู่สังคม
อืม อืม
แล้วก็ให้คนพิการคิดแล้วเราก็เป็นมือที่สองช่วยเขานะครับ
ครับ
แต่ว่าการทำงานซึ่งเราไม่ได้ ไปประเมินเราไม่ได้ไป ตรวจสอบดูแลเขาก็ทำงานหละหลวมพอเราจี้เข้าจี้เข้าเขาก็เหมือนกับว่าเราไปยุ่งยาก
ครับ อืมอืม
นะครับก็มีประเด็นมาว่านายกเอ๋เนี่ยถึงจะส่งไปอบรมผู้ช่วยคนพิการแต่ก็ไม่ใช่เงินคนที่จ่ายเงินอุด
ครับ อืม อืม อืม
มันก็เลยเกิดสะท้อนความคิดว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้ก็เลยกลับมา
อืม อืม
หาวิธีว่าเราจะสร้างผู้ช่วยคนพิการให้ได้เยอะๆแล้วเมื่อเป็นศูนย์บริการเราก็จะ
อืม
เป็นหน่วยบริการผู้ช่วยด้วยตนเอง
อืมอืม
แล้วจากนั้นผู้ช่วยคนพิการก็จะมาทำงานภายใต้กรอบแนวคิดของคนพิการ
พิการการอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยเป็นศูนย์บริการอย่าง
เป็นแล้วครับเป็นแล้วครับ
เป็นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็
เป็นได้ประมาณปีครึ่งแล้วครับ
เป็นได้แล้วก็ คือเน้นในเรื่องของผู้ช่วยคนพิการ ใช่ไหมครับหรือว่าเรื่องอื่น
ครับผมจะเน้นในทุกเรื่องทุกเรื่องแต่ว่าที่เรื่องของผู้ช่วยคนพิการนี่ผมจะเน้นเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าเวลาเราลงพื้นที่เราไปเจอคนพิการที่
อ่าฮะ
ต้องการเข้าสู่สังคมแต่ว่ามันไม่มีผู้เข้าพานำพาเข้าสู่สังคม
อืม
ถ้าเราจะให้ผู้ดูแลพาเข้าสู่สังคมแล้วใครจะทำมาหากินเพื่อเขาล่ะ อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่เขาก็ต้องอยู่บ้าน
ครับผม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ช่วยปุ๊บผู้ปกครองผู้ดูแลเขาก็สามารถออกไปทำมาหากินได้ แล้วคนพิการเขาก็สามารถเข้าสู่สังคมโดยมีผู้ช่วยเป็นคนช่วยนำพา
อืม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อกี้เอ๋ว่า แต่ก่อนเนี่ยสร้างผู้ช่วยแล้วก็เหมือนผู้ช่วยก็ไปขึ้นทะเบียนกับพมจ. แล้วก็เหมือนว่าเอ๊ะเราที่อบรมไว้แรกๆเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนว่าเอ๊ะ ไม่ได้มาดูแลเราละเหมือนว่าเอ๊ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินผู้ช่วยให้เขา
อืม
แล้วกลุ่มนั้นเนี่ย ยังมาเป็น ผู้ช่วยในของศูนย์บริการเราไหม
คนเหล่านั้นน่ะก็คือมีบางคนนะครับ ที่เขาจะมาเป็นผู้ช่วยกับศูนย์บริการเราอยู่ถ้าเกิดว่าเราเปิดหน่วยบริการผู้ช่วยแต่โดยส่วนมากแล้ว 90% เขาไม่อยากมา
อืม อือฮึอืม
ก็เพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะให้เขาทำงานแบบจริงจังลงพื้นที่จริง แล้วก็เข้าถึงคนพิการได้จริงซึ่งมันผิดกับการกระทำของเขาซึ่งเขาทำแบบหลวมๆมานานแล้วยกตัวอย่างเช่นมีผู้ช่วยคนพิการบางคนไป
อืม
ดูแลคนพิการขาขาดข้างเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ไปดูแลคนแคระอย่างเงี้ยซึ่งมีลูกมีภรรยาผมก็เลยถามว่าไปดูแล ไปดูแลแบบไหนไปช่วยเหลืออะไรเขา เขาก็หลีกเลี่ยงบาลีไปโดยเขาก็มีสิทธิ์ขอผู้ช่วยไปดูแลเรื่องอาชีพ
ถามนายกเอต่อนิดนึงนะครับว่าคือพอดี เห็นนายกเอมีแนวคิดนะครับแนวคิดว่าเมื่อกี้เราได้ก็ผู้ช่วยคนพิการที่ผ่านการอบรมจากกรมนะครับแล้วก็นายกเอเนี่ยคือมีเรียกมีแนวคิด การทำงานของ เขาเรียกขับเคลื่อนงานของผู้ช่วยคนพิการเป็นหลักแต่ว่าผู้ช่วยเนี่ยอาจจะไม่พอประมาณนี้แต่คือมีแนวคิด ในการเขาเรียกPA เงาตรงนี้คือมีแนวคิดแล้วคือมีหลักการของการทำงานของ PA เงาของนายกเอนี่มีความคิดอย่างไรบ้างครับครับเป็นครับ
คือก็เกิดจากการมีผู้ช่วยคนพิการนะครับเกิดจากการผู้ช่วยคนพิการแล้วผู้ช่วยคนพิการ
อืม ครับ
เขาก็ได้ทำงานเขาก็มีรายได้ นะครับแล้วเวลาเราลงพื้นที่
อืม
เราไปเยี่ยมคนพิการแล้วก็มีอาสาสมัครเช่นอสมอพปล
อืม
หลายๆคนในพื้นที่นะครับเขาเห็นว่าผู้ช่วยคนพิการนี่มาแบบไหนผู้ช่วยคนพิการ
อืม
เขาทำอะไรบ้างมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง
อืม อืม อืม
แล้วมีค่าตอบแทนแบบไหนแล้วก็พูดอธิบายให้เขาฟัง
ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับเขา
แล้ว
ก็เอ้ยดีนะ
อืม
ดีเพราะว่า
ครับ
มีกลุ่มคนช่วยเหลือคนพิการแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
เขาทำงานอาสาสมัครมานานแล้วไม่เคยได้ยินแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่า
อืม
เรามาเป็นอาสาสมัครอยากเป็นผู้ช่วยคนพิการบ้างเราจะต้องทำยังไงนะครับ แล้วผมก็ เลยเกิดแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็มาเป็นอาสาสมัครประจำสมาคมก่อนดีไหมถ้าเกิดว่ามีการอบรมผู้ช่วยตอนไหนปุ๊บ
อืม
คือคุณมีประสบการณ์ในการทำงานผู้ช่วยคนพิการมาแล้วเบื้องต้น เราก็สามารถเอาพวกท่านนะไปอบรมผู้ช่วยคนพิการได้
อืม
อย่างเงี้ยครับถ้ามีการอบรมตอนไหนเราจะส่งไปทันทีถ้างั้นเราก็มาคิด concept ว่า ถ้ามีอาสาสมัครมา
อืม อืม
เราก็จะมีโจทย์ให้ว่าคุณจะต้องดูแลคนพิการ10คนนะ10 เคสนะแล้วก็พาคนที่มีแนวโน้มว่าพิการมาประเมินก่อนอย่างน้อยๆให้ได้สัก10คนคุณอาจจะพามา30
อืม ครับ อืม อืม
40คนแต่ว่าผ่าน10คนอันนั้นถือว่าคุณผ่านเกณฑ์แล้วคำว่า PA ก็คือผู้ช่วยคนพิการคำว่าเงาก็คือวันไหนก็ช่างที่มีการอบรมเราจะส่งคุณไปทันทีเหมือนกับว่าคุณได้เป็นผู้ช่วยคนพิการเป็นเงาตามตัวไปแล้วนะ
อืม เหมือนกับ
ประมาณนี้ครับ
เหมือนกับคือเตรียมความพร้อมไว้ก่อนประมาณนี้นะครับใช่ไหมครับอืมครับครับผม
ใช่ พร้อมไว้ก่อน
ครับผมครับครับ
เอ๊ะคนที่จะมาขอรับผู้ช่วย ไปช่วยเนี่ย
อ่าอ่า
ศูนย์บริการหรือว่าพมจ.เป็นคน อนุมัติ
พมจ.
อืม
เขาจะมอบให้พัฒนาชุมชนให้ท้องถิ่นเป็นพยานหรือเป็นผู้ดูแลให้ อย่างนี้ครับ แล้วพอท้องถิ่นรับรองปุ๊บพมจ.ก็โอเคถือว่ากระบวนการนี้ผ่าน
อืม
แล้วมันก็มาเกิดการหละหลวมอยู่ที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นโอเคเราเชื่อใจคุณคุณเชื่อใจเราอย่างเงี้ยครับท้องถิ่นก็ไม่รู้ว่าจะลงไปตรวจ จริงหรือเปล่าหรือไม่จริงไปทำอะไรบ้างแล้วท้องถิ่นเขาก็ไม่รู้เรื่องผู้ช่วยคนพิการ เท่าที่ควรว่าคนผู้ช่วยคนพิการมีหน้าที่ช่วยเหลือคนพิการมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นกฎหมายเก่าที่เอามาใช้ใหม่ประมาณนี้หรือเปล่าครับมันเอามาครอบ
ใช่ ไม่
เขาก็เลยศึกษาเรียนรู้ไปในตัวเขาก็เลยปล่อยหลวมๆไปก่อน
ตอนนี้ คือเราไม่ได้เป็นไปเป็นกรรมการในการคัดเลือกกับเขาด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ไปเป็นครับ
ปล่อยให้ท้องถิ่นเป็น
ใช้
อืม
เป็นกรรมการคัดเลือก
การขับเคลื่อนงานในด้านของการทำงาน ของผู้ช่วยคนพิการเนี่ยคือ ปัญหาหลักๆนี่คือมันอยู่ตรงไหนนะครับในเชิงประเด็นของพื้นที่นะครับนายกเอ๋ลองพูดคุยนิดนึงนะครับว่าปัญหามันเกิดอะไรบ้างตรงนี้
ปัญหาหลักนะครับ
ครับผม
ปัญหาหลักก็คือ ผู้ช่วยคนพิการ ทำงานได้ ผิดวัตถุประสงค์ ผิดประเภท
อืม
นะครับปัญหาหลักแล้วทีนี้พอตัวคนพิการที่มีความรู้เรื่องแนวคิด
อืม
IL มีแล้วความรู้เรื่องการช่วยเหลือคนพิการมีความรู้เรื่องว่า
อืม ครับ ครับ
ผู้คนพิการแบบไหนที่ต้องการมีผู้ช่วยเข้าไปพูดเข้าไปคุยเราไม่มีอำนาจหน้าที่ตรงนั้น
อืม
นะครับแล้วทีนี้พอมีอาสาสมัครผู้ช่วยคนพิการเราก็หวังว่าผู้ช่วยคนพิการจะเกิดขึ้นเยอะๆแล้วผนึกกำลังแล้วให้สังคมมองเห็นว่าเกิดคำถามอะไรขึ้นมีผู้ช่วยคนพิการมาแบบไหนยังไงแต่ว่าการอบรมผู้ช่วยคนพิการก็ไม่มีมาเกือบ3 ปี
อืมอืม
นะครับ เราก็เลยทำงานไม่ได้เราก็เลยไม่มีตัวเปรียบเทียบมันก็ยังน้อยอยู่แล้วในขณะที่รออยู่นี่คนที่เอาไปมาดูแลนี่เขาจะตายไปกี่คน
ครับ อืม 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 ครับ
เพราะว่าบางคนติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะบางคนหัวใจวาย
ครับ อืม ประเด็นเพิ่มเติมตรงนี้นะครับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคว่าทางหน่วยงานของปกเองยังไม่เปิดหลักสูตรให้อย่างนี้ประมาณนี้ครับพี่จุ๋มมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้บ้างไหมครับครับเชิญครับ
จริงๆผมว่า มันก็เป็นปัญหาหนักกับ นายกเอมากนะเพราะว่าผมเห็นเนี่ยพี่เอเงาเนี่ยเห็นนานละก็ยังไม่ไปขึ้นทะเบียนมันก็เลยจึงทำอะไรไม่ได้ผมว่า
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ต้อง ในตัวสมาคมเราก็ ต้องคงไปช่วย ผลักดันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว
อืมครับผม
สมาคมใหญ่คงไปช่วยผลักดันทางด้านหนึ่งนะครับผมว่าคงไม่ปล่อยให้ทาง
อ่า ใช่ใช่ ครับ
สมาคมฟื้นฟูคนพิการอำเภอกันทรลักษ์ ทำลำพังนะครับผมว่านี่คงมาช่วยกัน
อันนี้ถามเนาะถ้าจะผลักดันให้เขาเรียกให้ผู้ช่วยคนพิการเนี่ยเห็นผลเห็นความสำคัญมากที่สุดเนี่ยคือถ้าความคิดของนายกเอกเนี่ยคือต้องไปเริ่มต้นอย่างไรก่อนครับเริ่มต้นที่หน่วยงานภาครัฐนี่ต้องไปเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะในความคิดของนายกเอกนะครับเป็น
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะต้องจากตัวของเราใช่ไหมครับ
ครับครับ อืมอืมอืมครับ
แต่ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9ถ้าจะทำอะไรก็คือระเบิดออกมาจากข้างในก่อน
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
ตอน นี้ก็คือตัวของผมเองนะมันระเบิดออกมาจากข้างในแล้วต
อืมอืมัอืม
วผู้ช่วยคนพิการเขาก็พร้อมแล้วอาสาสมัครเขาก็พร้อมที่จะไปอบรมแล้วผมว่า ถ้าจะเริ่มต้นนะครับ
อืม อืม
ไปเริ่มต้นอยู่ที่กรมที่พก
อืม
ไม่ต้องเอาเศษเงินเหลือมาจากอบรมได้ไหม
ครับ
จะต้องมีเงินจากกองทุนเหลือก่อนนะเราถึงจะต้องไปอบรมผู้ช่วยคนพิการได้อย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่า ครับ
นะครับถ้าเงินไม่เหลือล่ะเราก็ไม่ได้อบรมแล้วคนพิการ
อืม อืม
อืม
ที่นอนรอที่จะเข้าสู่สังคมอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากเปลี่ยนคำว่าภาระให้เป็นพลังแล้ววันไหนล่ะเขาจะทำได้ถ้าเขาไม่มีผู้ช่วย
อืม อืม อืม
นะครับ
ใช่
กฎหมายก็คือคนพิการจะต้องมีแต้มต่อแต่วันนี้คุณบอกว่าเราต้องมีแต้มต่อแต้มต่อแต่คุณไม่ต่อแต้มให้เราเลย
ใช่ อืม
ทั้งที่เรามีแต้มอยู่แล้วประมาณนี้ครับ
ครับครับ
ผมว่า อยากฝากท่านอธิบดีคนใหม่นี่ครับให้เอาเรื่องคนพิการมาฉุกคิดแล้วก็ให้ลงพื้นที่มาศรีสะเกษก็ได้มากันทรลักษ์ก็ได้
อืม อืม อืมอืมอืม ครับครับ
นะครับ ว่าผู้ช่วยคนพิการนี่อาสาสมัครนี่มีจริงไหม PA เงามีจริง
อืมอ่าอ่า
ทำมาแล้วเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเพราะว่าท่านอธิบดีคนก่อนนู้นนะครับก็สัญญาไว้ว่าจะมาจะลงพื้นที่จะจัดอบรมท้าเราอีกถ้าเราจะจัดอบรมอีกจะทันไหมมีผู้ช่วยจริงหรือเปล่ามีคนติดต่อไปเยอะก็ไม่มีการจัดอบรม
อืม อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้มันสะท้อนความคิดว่า
ครับ
เฮ้ย นายกเอจะตายไม่ได้นะตราบใดที่พี่น้องยังไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
สุดท้ายนี้นะครับคือนายกเอ๋เนี่ยคืออยากฝากให้กำลังใจกับคนพิการนะครับแล้วก็ผู้ช่วยคนพิการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผู้ช่วยคนพิการสำคัญมาก นะครับสำคัญจริงๆแล้วก็อยากฝากพี่น้องคนพิการที่ดูรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศหรือศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะสร้างงานผู้ช่วยคนพิการ
ครับผม ครับ
และก็นำพาคนพิการที่เขา คิดเองได้สามารถทำให้เกิดผลประโยชน์ได้นะครับเราก็จะ ส่งคนไปสมัครผู้ช่วยคนพิการให้ได้เยอะๆแล้วก็หวังว่าพก.และก็สมาคมการแห่งประเทศไทยนะครับจะไปผลักดันให้เกิด การอบรมผู้ช่วยคนพิการเกิดขึ้น นะครับแล้วเราก็จะเป็นศูนย์บริการผู้ช่วยคนพิการและก็ให้ผู้ช่วยคนพิการมาขึ้นตรงกับศูนย์บริการผู้ช่วยคนพิการกันทรลักษ์นะครับเราก็จะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเป็นโมเดลโดยคนพิการคิดได้ทำได้แล้วก็เกิดผลได้จริง นะครับอยากให้พวกเรา รอแล้วก็ตั้งความหวังสู้เพื่อ อนาคตของพวกเรานะครับสมกับคำว่าเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังครับขอบคุณครับ
วันนี้นะครับก็ขอบคุณนายกเอนะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกันก็คือขอให้กำลังใจกันนะครับครับผมนะครับยงยศแสงพรหมแล้วก็พี่ตุ๋มนะครับพี่กิติพงศ์นะครับก็ต้องขอบคุณนายกเอนะครับในการที่จะขับเคลื่อนงานในการคนพิการโอกาสต่อไปคิดว่ารายการสพททอล์กนะครับจะได้ เป็นเกียรติแล้วก็เชิญนายกเอมาแลกเปลี่ยนและพูดคุยกันอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ นายกเอเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ๋มสวัสดี